สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปางลีลา หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว ออกเมื่อปี พ.ศ. 2496 ค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเกือบ4 เท่านะคะ เพราะว่าเป็นพิมพ์ไซส์จัมโบ้ค่ะ สภาพโดยรวมองค์พระมีความสวยสมบูรณ์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Messenger Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ